ขึ้นลงก็ต้องระวังนะครับ ลงก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า มัน ครับผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็วันนี้ แป๊บซี่มา กะว่าจะมากินวันเกิด แม่หนุ่มสุรินทร์นะครับนี่แต่ว่า ไม่ได้กินครับไม่ได้กินโต๊ะจีนกับเขานะครับ ตกมันนะครับนี่ ก็วันนี้เราจะ พา ให้ดูแป๊บซี่ ไปผูกอยู่บ้านนะครับตกมันนะครับนี่ ก็ต้องใช้ควานสองคนนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างดีนะครับนี่เพราะตอนนี้แกตกมันอยู่นะครับ ตกมันไหล ไหลออกเลยนะครับนี่ โอ้ <laughs> ทำไมกระเด้งดีเถอะ ดู แล้วแล้วแล้วกวยวีจากรอวันน่ะ นะเรามาโชกกันเรียบร้อย คุยคุยมุดจีทางน่ะ โคเดียลบ่ มุดจีโคให้กับเบิ้นทางโคให้ ทางโคให้ อืม ผมเดี๋ยวผมจะตามไปดูข้างหน้านะครับนี่ เพราะว่าเขาตกมันนะครับ ดูครับ ก็ตอนนี้ก็เป๊ปซี่ก็เดินทางกลับแล้วนะครับนี่ ว่าจะกินโต๊ะจีนกับเขานี่ไม่ได้กินเลยนะครับ เพราะว่าเป๊ปซี่นี่มีอาการตกมัน ตกมันตั้งแต่ขึ้นมาแล้วนะครับ รอแน่กับบื้นนี่
ฮะ รัดนี้นะนากินยังไง
จีแน่กับบื้นประกาศสมรอกันน่ะอากาศกันน่ะเอง อืม บื้นบื้นชิ้นนี้ กันหน้ากลมเนี่ยเอง โอ้ออกเยอะเหมือนกันนะครับนี่ เยอะเลยเนาะ
กว่าจะถึงบ้านก็น่าจะถึงนี่เลย
ครับ เดี๋ยวเราจะติดตามไปเลยนะครับ รออยู่ข้างหน้าครับผม
ขวาเริ่มออก
ออกเยอะเลย
ขวาเริ่มออกแล้ว ยอดเลย ด้วย
ครับผม ก็วันนี้เราผ่านหลังคาเขียวมาหลังหนึ่งแล้วครับฝั่งนู้นคือบ้านพี่ดาวนะครับ การที่ช้างตกมันเดินอย่างนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับนี่เราต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ ถึงเขาจะดีแต่เราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าอารมณ์เขานี่ ช่วงนี้ช่วงแปรปรวนนะครับ เป็นไงพี่ควาน โอเคครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย
ควานบอกว่ายังไม่แข็งคอไม่แข็ง
ครับผม
ตัวนี้มันโอเคเนาะ
หลังคาเขียวนี่คือน้องเมษานะครับนี่ ครับผมไปกันเลย
ที่รอดิ สายม่วงกันเนาะ
ก็วันนี้เดินมาถึงสะพาน บ้านตะกลางบ้านหนอยคูนแล้วนะครับนี่ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับเป๊ปซี่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่ ช้างก็ตกมันนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ตอนนี้อั้นอั้น
เริ่มแห้งแล้วครับ
ร่างกายต้องการปะทะอย่างเดียวเลย
ผมว่าไม่อั้นหรอกครับ ออกอยู่ครับ
ออกอยู่แต่มัน
ต้องการปะทะอย่างเดียวเลย
ใช่
เหมือนจะไม่ชอบช้างด้วยกันเนาะ ถ้าเวลาเขาตกมันแล้วนี่
ตกมัน ระแวงช้างด้วยกันมาก
ครับ ระแวงครับ
ยิ่งตัวผู้ยิ่งระแวง
อืมขาหายดีหรือยัง
เดินครับเดินเดี๋ยวผมไปรออยู่ข้างหน้าครับ
มาถึงบ้านแล้วครับอย่างปลอดภัย เรามาดูเวลา ล่ามโซ่อีก
ครับผม เดินแล้วครับ
ระทึกมากครับ
ระทึกอะไรเนื่อยเมื่อยเมื่อย
หาย เหนื่อยด้วยแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องด้วย
ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับเนี่ย ควานนี่บอกหายใจไม่ทั่วท้องเลยครับ เพราะว่าหายใจไม่ได้เข้าท้องครับเข้าปอดก็เลยไม่ทั่วท้องครับ <laughs>
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนครับ
ร้อนครับร้อน
แล้วว่านะสู้มาสู้มาสู้ บนมาก้อย
ครับผม
บนมา
ตักบน
บนมาเอา
เอาสูง ตัก บน
บนก้อยก้อย
เอาสูงสูงเอา ตักดีๆตักเฮาเฮาเฮาบนสูงบน
บนมาก้อยก้อย
เอา
บนมา
แล้วแมวลากมาไปบนสูงเลย
บนดูมา
เฮานิ่ง
เอา
เอาสูงเอา เออ ตักไหม บน เอาสูง
ก้อยก้อยก้อย
เออ
เอาตัก
ตักละตัก
ดูมาก้อยเอา
ต้องระวังครับตกมันครับ เราเห็นพลาดมาเยอะแล้วเนาะ
ก็บทเรียนมีไปเยอะครับ
เออมีมาเยอะบทเรียนมีมาเยอะ
ก็เอาความชัวร์ไว้ก่อนแล้วครับ
ดีแค่ไหนเราก็ต้องระวังครับ
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ ก็ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
จ้าได้ดี จ้าได้ดี
ต้องใช้ควาน ใช้ควานสามคนเลยนะครับ
จ้าส้มอยู่
เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับนี่ ก็เดิน ลงมาจากที่หนุ่มสุรินทร์อยู่ก็ประมาณสี่โลครับ ไปกลับแปดโล สำหรับแป๊บซี่นี่ชิวๆครับ ล่างอย่างนี้นี่เดินได้เป็นสิบโลนะครับ ต่อวัน
จ่าส้ม จ่าส้ม
ฮะ
จ่าส้ม เดี๋ยวน้ำจอไหนแม่ทำเนี่ยน้ำไปจ่าส้มอ่ะ ไหน
เมื่อยบ่เมื่อย
ฮะ
ไอ้เมื่อย จูให้เนาะเมื่อย
เอาเนาะ
ครับผม เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ตกมันน่าจะประมาณสามเดือนนะครับนี่ดูแล้วครับ เพราะว่าพี่แกอ้วนครับ หนาเบิบเลย
อ้าว
อ้วนมากเลยนะครับนี่หนาเบิบเลย ก็ก่อนเดินก็ออกแล้วนิดๆนะครับ กลับมาก็ไหลไหมออกมา
อะไรนิด
ไหลนิดหน่อยครับ
ฟังหนึ่ง ใช่ครับ
ก็ผมก็พูดเสียงดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกลัวจะเป็นเสียงแปลกครับ ต้องพูดเบาๆนะครับ เพราะว่า ต้องให้ควานสั่งคนเดียวนะครับ ขึ้นลงก็ต้องระวังนะครับ ลงก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า มัน
ลงนั่งลง ไปดีนิดนึงนั่งลง
ครับผมต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ครับผม ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ลูกก่อนเนาะ เศร้านะลืมรถไปยิงงานเป็นเดียว
ครับผม ก็
ปัดทูไปแล้ว
ภารกิจ
เออถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับผม เป็นไงครับพี่ควานตื่นเต้น
เออตื่นเต้นนิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> ไม่
ตื่นเต้น
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ไม่คาดคิด ไม่คาดคิด
ไม่คาดคิดเลย
ครับผมก็พี่พี่แกก็อ้วนด้วยเนาะทำอ้วนมากเลย ก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัยก็สุดยอดแล้วครับ โอเคแล้วครับ ต่อไปก็ดูแลแกอย่างดี จะเอาออกอีกไหมครับ หรือว่าไม่ออกแล้ว
รอให้หาย
ดูรอดูก่อน รอดูอาการก่อน ครับผม ครับผมวันนี้ก็ มาตามพี่เป๊ปซี่กลับบ้านนะครับ ตกมันครับ
ใจให้ถึงบ้านปลอดภัย
ครับ เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะครับ
ครับผมก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปักซี่ครับเร็วเสียงดัง
ไม่ต้องครับแล้วครับ
โอ้กินหญ้า